สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ และนี่คือภาพแห่งความสำเร็จของทีมนักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองในพาราลิมปิกเกมส์ได้ สาม สมัยซ้อนเป็นทีมแรกของโลก ซึ่งนอกจากจะเป็นความสามารถของนักกีฬาและทีมผู้ฝึกสอนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสำเร็จเหล่านี้ได้ก็คือ วิสัยทัศน์และการผลักดันของนายกสมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทย ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนากีฬาบ็อกเซียให้ยั่งยืนต่อไปได้ ด้วยการริเริ่มโครงการการสร้างอาคารศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาตินี้ขึ้นมา และในวันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมมาเจาะลึกถึงเรื่องราวเบื้องหน้าเบื้องหลังความเป็นมา ของอาคารศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาติกันครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณทางผู้ว่ากกทด้วยนะครับ ดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับที่เป็น แรงหนุนของโครงการนี้มาตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่ที่ให้พื้นที่มาแล้วก็สนับสนุนแล้วก็มาร่วมงานเปิดด้วย ครับแล้วก็พื้นที่นี้เองเนี่ยครับก็อยู่ในพื้นที่ของกกทก็เป็นศูนย์กลางของการกีฬาของประเทศไทยครับ คือศูนย์ฝึกเนี่ยครับทางสมาคมเองเนี่ยก็สร้างมาเพื่อเป็นที่สำหรับพัฒนานักกีฬาบ็อกเชียร์แล้วก็เป็นที่เก็บตัวของนักกีฬาบ็อกเชียร์ด้วยครับ เพราะถ้าเกิดกลับมาดูประวัติเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในกีฬาบ็อกเซียเรามีทำประวัติศาสตร์ไว้ค่อนข้างเยอะมากตอนนี้เราเป็นแชมป์สามสมัยในกีฬาพาราลิมปิกใน ทีม บี ซี หนึ่ง บี ซี สอง นะครับ นักกีฬาเบอร์หนึ่งของโลก บี ซี สอง ตอนนี้ก็เป็นคนไทย ก่อนหน้านี้ บี ซี หนึ่ง เบอร์หนึ่งของโลกก็เคยเป็นคนไทยครับมันเป็นกีฬาที่ เราต้องถือว่าเป็นท็อปของโลก โครงการนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้พื้นที่นี้จากกกทครับอันที่สองก็ต้องขอบคุณมีบริษัทเอกชนหลายบริษัทมากที่ได้เข้ามาร่วมให้เป็นเงินทุนหรือจะแค่ช่วยโดยผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วอย่างอันหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือทีมดีไซเนอร์คือบริษัท พี บี เอ็ม ที่ได้เข้ามาช่วย ร่วมกับโครงการนี้เพื่อดีไซน์ศูนย์ฝึกนี้เพื่อให้นักกีฬา มีที่ที่ฝึกอาจจะเป็น top top อันหนึ่งของโลกเลยแล้วก็มีที่พักด้วยครับ
ด้วยความที่หัวข้อของสมาคมเนี่ยก็เป็นสมาคมสำหรับผู้พิการนะครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงให้ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอาคารที่สำหรับคนทั่วไปเป็นอาคารสำหรับเขาโดยเฉพาะจุดแรกเลยที่คิดโครงการนี้ก็คือคิดว่า เราจะโชว์นะครับความเป็นแรมความเป็นอาคารที่สำหรับคนพิการเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยเป็นจุดจุดแรกจุดหลักเลยของอาคารนะครับอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์แรกที่เราคุยในทีมงานกันว่าเราอยากจะโชว์สิ่งนี้ครับ
โดยศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาตินี้เป็นศูนย์ฝึกกีฬาสำหรับคนพิการโดยเฉพาะที่ทันสมัยและครบวงจร ในพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร เป็นอาคารสองชั้นครึ่ง ชั้นล่างเป็นสนามฝึกซ้อม สี่ สนาม และสามารถใช้แข่งขันได้ โดยปูพื้นยางที่มีมาตรฐานเทียบเท่าสังเวียนแข่งขันระดับโลก ส่วนชั้นบนแบ่งเป็น สาม โซน ประกอบด้วยโซนที่พักที่สามารถรองรับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนได้กว่า สามสิบ คน โซนห้องอาหาร โซนห้องสันทนาการ ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง สิบ เดือนเท่านั้น
ผมเน้นว่าความสะดวกดีกว่านะครับแล้วความ ความสบายของนักกีฬาคือทุกอย่างนี่คือแทบจะอยู่ในตึกนี้หมดเลยจะเป็นศูนย์ฝึกจะเป็นห้องทานข้าวของนักกีฬาจะเป็นที่พัก นะครับ คือไม่ต้องเดินทางไกลระหว่างศูนย์ฝึกหรือบ้านพักหรืออะไรแบบนี้ครับทุกอย่างมัน รวมอยู่ในศูนย์เดียวกัน
ในส่วนของเราที่เรามีศูนย์ฝึกแห่งนี้นะครับมันก็เลยทำให้เราจำกัดในเรื่องของการฝึกซ้อมได้เต็มที่มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปติดกับสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเราใช้สถานที่แห่งนี้เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมเฉพาะเลยเรื่องของความปลอดภัย safety ดีมากเพราะว่าเนื่องจากเราพักอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็คือในเรื่องของการฝึกซ้อมทำให้เรามีเวลาในเรื่องของการฝึกซ้อมเต็มที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่จริงๆพอเสร็จออกมาเนี่ยสิ่งที่เราภูมิใจมากๆเลยก็ต้องบอกว่าการใช้งานหลังจากที่เรามาคุยกับนักกีฬาเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยตอบสนองเขาดีเขามีกำลังใจเขาเรียกว่ามีความมุมานะมากขึ้นแล้วก็ สุดท้ายได้เหรียญทองตามที่เขาตั้งใจไว้เป็นสมัยที่สามเนี่ยก็เรียกว่าโอ้อาคารตอบสนองสิ่งนั้นเนี่ยมากมากกว่าตัวที่เราได้เห็นจริงๆนะครับมันมีคุณค่าทางอื่นมากกว่า
เรายังมีอีกหลากหลายแง่มุมนะครับเกี่ยวข้องกับศูนย์ฝึกกีฬาแห่งนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อส่วนช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของหัวใจนักสู้ครับ เรายังคงอยู่กันที่ศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาติกันต่อครับ โดยศูนย์ฝึกนี้นับเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักกีฬาคนพิการโดยเฉพาะ ซึ่งการออกแบบนั้นเน้นให้รองรับและอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางด้วยวีลแชร์สำหรับนักกีฬาคนพิการ ซึ่งสามารถตอบสนองให้ทั้งนักกีฬาเจ้าหน้าที่รวมไปถึงการติดตามผลงานของนักกีฬาจากสมาคมได้อย่างใกล้ชิดเต็มที่นั่นเองครับ
ผมว่ามันอย่างแรกมันตอบโจทย์สมาคม เพราะว่าก่อนหน้านี้นักกีฬาเราต้องไปเก็บตัวก็ไกลจากทางสมาคมเอง เราติดตามดูผลงานก็ยาก อันที่สองนักกีฬาของเราเองเนี่ยก็ไกลจากครอบครัวเขาไกลจากที่ความสบายใจเขาความอบอุ่นของเขานะครับ มาอยู่นี้ในกรุงเทพเขาก็อยู่ใกล้ครอบครัว หรือเขาต้องเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ง่ายขึ้น สนามบินนู่นนี่หรืออะไรมันเป็นตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ นายกสมาคมของเรานะครับ คุณ naiyanobh bhirombhakdi นะครับ ท่านได้ซื้อได้หาที่จัดจ้างให้มีสถานที่ฝึกซ้อม รู้สึกดีใจมากครับ นี่ครับคือสิ่งที่ผมชอบ จะได้ไม่ต้องออกไปที่ไหนครับ คือข้าวก็มีให้กินอยู่นี่ คือถึงเวลาก็ออกไปกินข้าวแล้วเข้ามาซ้อม พักพักพักเที่ยงก็ลงมาซ้อมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พอมาอยู่นี่เราก็ต้องแบบเข้มข้นมากขึ้นครับเพราะที่นี่เขาจะทำเหมือนเหมือนสนามแข่งมากที่สุดเลยครับมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ
เราก็รู้สึกดีครับเป็นส่วนตัวดีเราจะได้มีสมาธิเกี่ยวกับการฝึกซ้อมมากขึ้นครับอย่างที่นี่ก็สะดวกสบายเพราะว่า มีที่พักแล้วก็มีที่ฝึกซ้อมอยู่ติดกันเลยแล้วก็ลงมาปุ๊บเราก็ได้ซ้อมเลยอย่างเงี้ยครับมาตรฐานก็โอเคมากครับเพราะว่า อย่างเราก็มีพื้นยางแล้วก็มีพื้นที่เรียบดีครับที่นี่สนามฝึกซ้อมแบบได้มาตรฐานระดับอินเตอร์เลยครับ
คือคืองานสถาปัตย์อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบถ้าถ้าไม่มีคนใช้นะครับเป็นอาคารเปล่าๆเนี่ยมันคงไม่มีความหมายอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราทำแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่เรามายืนอยู่อากาศก็ดีลมโปร่งโล่งสบายนะครับทั้งที่ไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศเลยนักกีฬามีกำลังใจครูผู้ฝึกสอนอะไรอย่างที่เราได้อ่านสัมภาษณ์เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันอยู่เป็นทีมสภาพจิตใจเขาดีเรียกว่านัดชิงที่เราเห็นเนี่ยมีความกดดันค่อนข้างเยอะแต่ว่าการที่เขาหล่อหลอมแล้วก็มีมีสิ่งที่คอย support เขามีคนเห็นค่าเขาเนี่ยครับทำให้อาคารนี้ออกมาผมผมคิดว่ามีความหมายมากกว่ารางวัลที่เราได้อีก
และล่าสุดอาคารศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาตินี้ก็ได้รับรางวัล Best Leisure Architecture Thailand Five Star Winner จากงานประกาศผลรางวัล Asia Pacific Property Awards สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของคนไทยอีกครั้ง
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าจริงๆเนี่ยในในส่วนของเราเราเรามีความภูมิใจในงานที่เราออกแบบนะครับแต่สิ่งที่เราภูมิใจมากกว่าก็คือว่าปกติถ้าเป็นอาคารการกุศลหรืออาคารที่ขึ้นมาเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเราทำเพื่อให้มันเสร็จเสร็จไปแต่ว่าเราเห็นว่าจากรางวัลเนี้ยจะเป็นการพิสูจน์ให้ว่าเป็นรางวัลแล้วก็เป็นอาคารที่ตั้งใจมอบให้กับทางนักกีฬาจริงๆแล้วก็ตอบแทนที่เราได้แชมป์เหรียญทองถึงสามสมัยนะครับก็คิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราควรจะภูมิใจแล้วก็เรียกว่ารางวัลนี้จริงๆขอมอบให้กับสมาคมนะครับสามารถให้กับสิงห์เอสเตทให้กับบุญรอดแล้วก็ทีมทุกทีมที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ แต่อย่างที่บอกอันนี้มันไม่ใช่แค่สมาคมอย่างเดียว มันเป็นการร่วมมือกับกกทแล้วก็ภาคเอกชนเองนะครับ แล้วก็อย่างทีมดีไซเนอร์ พี บี เอ็ม เองที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้สำเร็จได้นะครับ ให้เครดิตทุกคนนะครับ เพราะอันนี้ไม่ได้ทำเองแน่นอนครับ ก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ ทุกคนที่เข้ามาช่วยร่วมมือทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้ เพื่อให้นักกีฬาเราพัฒนา เพื่อไปทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติต่อไปครับในอนาคต
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
เราก็หวังว่าอาคารแห่งนี้จะเป็นที่บ่มเพาะนักกีฬาฮีโร่ของเราให้มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และให้แฟนๆกีฬาชาวไทยได้ชื่นชมความสำเร็จไปอีกนานเท่านานครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับหัวใจนักสู้นะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สิ่งที่เราภูมิใจมากกว่าก็จากรางวัลนี้เป็นการพิสูจน์ให้ว่าเป็นอาคารที่ตั้งใจมอบให้กับทางนักกีฬาจริงๆแล้วก็ตอบแทนที่เราได้แชมป์เหรียญทองถึงสามสมัย